สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่เฟนช่อง The FA_REN และนี่ก็คือวัยรุ่นสร้างบ้าน อี พี ห้าทับสอง ก็หลังจากที่เราได้ปรับพื้นข้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็วันนี้ช่างไฟมาติดตั้งไฟภายในและภายนอกให้เราเสร็จแล้วด้วย ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเทพื้นกันต่อนะคะ ตอนนี้รถปูนมาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูขั้นตอนในการทำงานของช่างกันเลย สวัสดีครั้งนะคะทุกคนก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ช่างกระจกได้มาทำการติดตั้งกระจกให้เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้พื้นข้างบ้านของเราก็แห้งแล้วด้วย วันนี้ช่างก็จะทำการก่อแล้วก็ปูกระเบื้องซิงค์ล้างจานให้เรานะคะ แล้วช่วงบ่ายก็จะทำการปูผนังห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูขั้นตอนในการทำงานกัน สวัสดีครั้งทุกคนก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ช่างประตูก็ได้มาติดตั้งประตูให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านของเราก็เดินทางมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน บ้านของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ช่างก็จะมาปูกระเบื้องห้องน้ำต่อให้เสร็จ แต่ว่ากระเบื้องที่เราเลือกไปใน อี พี สาม นะคะทุกคน ของมันหมดทั่วเชียงรายเลย คือเราไปถามหลายห้างแล้วก็ไม่มี เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกระเบื้องลายใหม่กันนะคะ ไปกันเลย นี่นะทุกคนกระเบื้องลายใหม่ของเรามันจะออกเป็นสีเทาๆนะทุกคน แล้วว่าตัวเก่าที่เราเลือกมันสวยกว่า แต่ว่าคือมันหมดไง เราก็เลยต้องเลือกตัวนี้มา ตอนนี้นะคะ กระเบื้องมันยังขาดอยู่ ก็รอช่างไปซื้อนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาปูกันต่อ เขาบอกว่าหลังจากที่ปูกระเบื้องห้องน้ำเสร็จติดตั้งชักโครก ก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยก็จะเสร็จทั้งหลังแล้วนะคะ ก็ อี พี หน้านะคะ เราจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เราจะลงคลิปทุกวันศุกร์สองทุ่มตรงเหมือนเดิม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย